สวัสดีนะพี่แอ๋วขอทักทายด้วย มรดกโลกเลยนะ เช้านี้นะคะ สวัสดีนะ สวัสดีเช้ายี่สิบเก้านะ พี่แอ๋วมาจัดโปรสิ้นเดือนให้นะ หลายต้นเดี๋ยวพี่จะดัมราคาลงมาให้นะ พี่แอ๋วเปลี่ยนหน้าไม้ใหม่นะ อย่างเช่นต้นนี้นะ น้องมีชื่อว่ามรดกโลกนะ มรดก มรดกโลกฟอร์มนี้นะ พี่แอ๋วให้ที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบบาทนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะ มรดกโลกฟอร์มกี่ใบละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบเลยนะคะ เจ็ดใบนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะ พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ มรดกโลกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ค่าส่งพี่แอ๋วขอเรียนก่อนนะ ค่าส่งรับสามต้นห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งสามต้นห้าสิบนะ ต้นสี่ต้นห้าพี่แอ๋วขอบวกเพิ่มสิบบาทนะคะ ค่าส่งนะ เพราะค่าส่งแรงมากเลยตอนนี้ อย่างเช่นต้นนี้นะ เฮงเฮงแดงนะ เฮงเฮงแดงพี่แอ๋วให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ พี่แอ๋วพิเศษให้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ เฮงเฮงแดงนะ ส่วนต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าโพนำเงินนะ มีลูกค้าถามพี่แอ๋วว่าแตกต่างยังไงกับ หยิบเงินหยิบทองนะ รับเงินรับทองนะ ต่างกัน เพราะว่าน้องเป็นรูปใบโพเนี่ยพี่แอ๋วไปดูนะ ใบของน้องจะเป็นรูปใบโพแบบนี้นะ แล้วก็ก้านสั้นนะ ลำต้นเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ต้นนี้คือโพนำเงินนะ พี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ โพนำเงินหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ โพนำเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้สำเภาทองฟอร์มกอนะ สำเภาทองนะ สำเภาทองฟอร์มกอพี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบนะ สำเภาทองฟอร์มกอหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ สำเภาทองนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้หมากมงคลนะ น้องมีชื่อว่าช็อกโกแลตนะ ฟอร์มสองยอดเลยนะ หมากมงคลนะ น้อง ชื่อว่าช็อกโกแลตนะคะ พี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ หมากมงคล หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หมากมงคลสวยๆเลยนะ ไปต้นถัดไปนะคะ หมากมงคลนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ สีพยอมนะคะ สีพยอมฟอร์มนี้นะ พี่เอาพิเศษให้เลยนะ สีพยอมนะ สีพยอมพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ สีพยอมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ สีพยอมหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกำไลทองนะ สวยมากเลยนะคะ กำไลทองนะพี่เอาไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ กำไลทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ กำไลทองหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ กำไลทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ ต้นนี้ดูความด่างออกก่อนนะ นี่ น้องมีชื่อว่าสุวรรณภูมิด่างนะ สุวรรณภูมิด่างนะ ใบเล็กออกมาก็ด่างแล้วนะคะ สุวรรณภูมิด่างนะคะ ต้นนี้นะ สุวรรณภูมิด่างต้นนี้พี่เอาให้ที่สองร้อยสามสิบบาทนะ สองร้อยสามสิบนะคะ สุวรรณภูมิด่างนะ สุวรรณภูมิด่างสองร้อยสามสิบบาทนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะน้องมีชื่อว่าหลักทรัพย์นะ ฟอร์มสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ หลักทรัพย์ฟอร์มสองต้นในหนึ่งกระถางหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนะต้นถัดไปนะคะต้นนี้ ซันดอปนะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะสีหวานละมุนเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะซันดอปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้บารมีเศรษฐีนะสวยมากฟอร์มใหญ่เลยพี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ บารมีเศรษฐีนะเอ้ยเศรษฐีรุ่งเรืองโทษค่ะ เศรษฐีรุ่งเรืองนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เศรษฐีรุ่งเรืองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะต้นนี้โพนำโทษค่ะต้นนี้กวักมหามงคลนะคะ กวักมหามงคลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะกวักมหามงคลหนึ่งร้อยยี่สิบนะ กวักมหามงคลหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนี้เป็นกุหลาบ กุหลาบเงินนะคะสวยมากนะฟอร์มใหญ่ด้วยนะคะลำต้นน้องเป็นลักษณะนี้นะ กุหลาบเงินต้นนี้นะเดี๋ยวขอที่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะกุหลาบเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กุหลาบเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กุหลาบเงินหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าบ็อกซิ่งนะบ็อกซิ่งก็ปลูกรวมกันกับมุกชมพูนะต้นนี้เดี๋ยวให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะบ็อกซิ่ง กับมุกชมพูนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ากำไลนาคนะ หรือก๊อตอาร์มี่นะกำไลนาคหรือก๊อตอาร์มี่พี่ฟอร์มใหญ่นะเปรียบไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ก๊อตอาร์มี่หรือกำไลนาคนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบนะสวยมาก ต้นนี้นะคะ สยามไวโอเลตนะ สยามไวโอเลตนะคะหรือว่าเศรษฐีเรียกเศรษฐีเรียกทรัพย์หรือว่าเศรษฐีรวยทรัพย์เนี่ยค่ะนะ ต้นฟอร์มสองต้นนะคะเปี่ยวให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสยามไวโอเลตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสยามไวโอเลต สยามไวโอเลตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ใช่ ใช่ บ้านไม่ได้ลำร้อยอยู่ใส่หน่อหมาไว้ไร
ไม่มา
หนอไม่ไม่อยู่ อ่า ไม่รู้ผมไม่เห็น บ้านไม่ได้ลำ ทำไมเกี่ยวเลยสินะอ้อ